ทุกคนครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์นะฮะกินอาหารใต้กัน 24 ชั่วโมง เริ่มจากมื้อนี้นะฮะเป็นมื้อเช้านะครับนะแล้วก็จะมีมื้อกลางวันมื้อเย็นแล้วก็มื้อก่อนนอน โดยมีน้องจูเนียร์ด้วยนะฮะ <laughs> ก็จะมีพี่เติ้ลพี่นุคุงนะฮะที่เรามาอยู่ภาคใต้กันตอนนี้จังหวัดภูเก็ตนะฮะวันนี้เลยลองกินอาหารใต้ 24 ชั่วโมงเลยเนาะไปเดี๋ยวเรามาร้านแรกเลยนะฮะเป็นนี่เลยครัวลำพู ซึ่งมีคนแนะนำมาว่าร้านนี้อาหารใต้รสเด็ดเลยนะฮะอยู่ที่ กำมะลานะฮะหาดกำมะลา อันนี้แกงอะไรครับ
ไก่หยกด้วย
ไก่หยกกล้วย
แต่ปลาบ้าง
เนี่ยเขาอยากลองกินอาหารใต้มีไหมครับ มีอันไหนอาหารใต้มั่ง
ตา
อาหารใต้หมดเลยเพราะทำที่ภาคใต้
ค่ะอาหารใต้หมดเลยนี่
อันนี้ด้วยครับ
อันนี้อะไร
ค่ะแกงพริกขาหมู
ลองดูครับ อ้าว
แกงส้มใต้
แกงส้มใต้
มันไม่เหมือนบ้านเราอันนี้
เหรอ เลือกเลยให้เลือกคนละอย่าง อันนี้อะไร
มันเป็นหมูอะไรสักอย่างมีหอมแดงผมชอบหอมแดง
ชอบหอมแดง
อ่ะมันหอมมันหวาน
แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับ นี่ครับทุกคน แกงใต้มื้อเช้าของเรานะครับ
ฟักทองปะ
คือจำชื่อไม่ได้เลยมันใกล้หน้าตามันใกล้เคียงกันมากเลยอะ
อันนี้แกงส้มครับ
แต่จานนี้แกงส้มคั่วกลิ้ง หมู คือบางอันก็เป็นแบบ เนี่ยถ้าเป็นแกงอะสีมันจะเป็นใช่เลยมันจะเข้มข้น นี่บอกผมอีกทีได้ไหมอะว่ามันชื่ออะไรบ้างอะ ผมจำ เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้แกงกะทิสับปะรด
กะทิสับปะรด
อันนี้แกงน้ำเคยอันนี้แกงพริกขาหมู
ไตปลา
พริกขาหมู
อันนี้แกงน้ำเคย
แกงน้ำเคย
แกงส้ม
แกงส้ม
แกงใบชะมวง
แกงใบชะมวง คั่วกลิ้ง
หมูหวาน
หมูหวานโอเคขอบคุณครับ
ให้เขาให้สั่งคนละอย่างไอเนี่ยสั่งมาสองอย่าง
เนี่ยเราสั่งมาสองอย่างเหรอ เนี่ยฮะ
อ้าวก็แบ่งกันกินไงพี่แบ่งกันกินไง
ไม่ถ้าสั่งเกินก็จะให้จ่ายเอง
เอ้า เอาไม่รู้เอาผมขอโทษผมขอโทษครับ
อ๋อ มาเดี๋ยวเราเฮ้ย
อันนี้จะไม่เหมือนบ้านเรานะ
ไม่เหมือนยังไง
เคยกินป่ะ
ไม่เคย
ลอง
ยังไง
อันผัดพริกปลาดู
ผัดพริกปลาดุก
อร่อยนะ
คือรสชาติมันจะแบบ
จัดจ้าน
คือจัดจ้านอะ
ใช่
คือถึงเลยอะ
ใช่
ลองดู
อันนี้อร่อย ผมเคยไปอยู่ใต้มา
ได้เลย
จังหวัดอะไร
จังหวัดกรุงเทพแถวรัฐ
อ๋อแต่มีอาหารปักใต้อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
ใต้อยุธยา
ใช่
อันนี้แกงอะไร
หมูข่า
หมูป่า
หมูข่าค่ะ
หมูข่า พี่คุงลอง
อันนี้ผัดเผ็ดปลาดุก
โอ้อันนั้นอาหารไทย
ผัดพริกแกงปลาดุก ไม่ใช่อาหารไทยนะ ปลาดุกใต้นะ แต่เราต้องดูว่ารสชาติเหมือนหรือเปล่า
เหมือน
ไม่เหมือน
เข้มข้นเนาะ
เข้มข้นกว่า
รสชาติเผ็ดออกชัดเจนครับ
คือรสชาติมันเข้มข้นนะครับแต่มันไม่ได้หนักไปทางเค็มนะ คือพี่นุกไม่รู้จะอธิบายไงแต่มันเข้มข้นอ่ะ
มันเหมือนใส่เครื่องแน่นๆนะ
เครื่องแน่น
ใช่ กินไป3เมนูเผ็ดทุกอัน
จูเนียร์บอกว่าอันนี้อร่อย
อันนี้น่าจะไม่เผ็ดอ่ะใช่ เผ็ดไหมนะ
หวาน
ลองมั่งแต่ว่ากับข้าวอันอื่นที่เผ็ดเนี่ยยังอยู่ในปากอยู่เลยจริงเพิ่งกินหน่อยเดียวนะเผ็ดเลย
มัน หวาน เข้มข้นไปทางหวาน
ไม่มีเผ็ดแล้วไงมีเผ็ดแล้วมันก็ต้องมีหวานไว้แบบว่า คอยตัดด้วยใช่ป่ะ เดี๋ยวขอลอง คั่วกลิ้งเขาก่อนคั่วกลิ้งเนี่ยจะเป็นแบบว่า แถวบ้านหากินง่ายสุดแล้ว แต่ของเขาอาจจะเข้มข้นกว่านะ จริงเลย
อันนี้ให้กินอย่างนั้นหวานอันนี้เป็นสับปะรดใช่ไหม
อันนั้นน่าจะหวานเผ็ด
ไม่หวาน
ไม่หวานเหรอ
ไม่หวาน
เดี๋ยวเราขอกินกันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่จูเนียร์ ตากล้องเนี่ยจะได้
น้ำลายไหลแล้วพี่ น้ำลาย
เดี๋ยวให้คนดูเห็นหน้าหายคิดถึงกันสักหน่อยหลังจากที่ด่าพี่จูเนียร์มาหลายคลิป
ผมขอโทษที่พูดมากเกินไปนะครับขอโทษคนดูที่พูดมากเกินไปนะจะพูดให้มันน้อยๆลง ตอนนี้น้ำลายไหลแล้วหิวแล้ว
A few moments later.
กินกันแป๊บเดียวครับทุกคนนะครับนี่นะฮะ ลุกหาน้ำกันเป็นแถวครับเพราะพี่คงเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเผ็ดจัดจ้าน
ขึ้นชื่อจริงของจริงไหม
จริงครับ
นะฮะตอนนี้ เราก็กินกันเสร็จเรียบร้อยชอบอะไรพี่ทุกคน
ทุกคนชอบอะไรครับ แล้วก็อันนี้ที่เป็น
หมู
หวาน
เพราะมันไม่เผ็ด ส่วนของพี่นุ๊กก็ชอบอันนี้นะ ไปดูตอนเองว่าตอนแรกพูดชื่อว่าอะไรโอเคนะฮะเดี๋ยวตอนเย็น บอกว่ามี ตลาดริมทะเล ที่หาดกะหลิ่มตอนนี้เราอยู่ที่ กำมะลา นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปที่หาดกะหลิ่มตอนเย็นซึ่งอยู่ทางผ่านไปหาดป่าตองนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า ตรงนั้นเนี่ยจะมีอะไรกินแล้วพอตอนค่ำๆหาของหวาน
ใช่หวานน่าจะมี
อย่างเช่น
เช่น
เบียร์
เบียร์
หวาน ชอบเมนูอะไร
เมนูที่ชอบก็คือเป็นคั่วกลิ้งครับ
คั่วกลิ้ง
ใช่
โอเคครับพี่เติ้ลชอบอะไรเมนูนึงชอบอะไร แกงส้ม มาวันนี้นะฮะอาหารใต้กัน 24 ชั่วโมงครับ
เฮ้ย10 บาท
ไอติมใต้ครับ อยากกินแบบตัดเหรอ ที่ลุงเขากินอยู่อ่ะ
จะเหลือที่เป็นช็อกโกแลตชิพแบบนี้แล้วนะครับช็อกโกแลตสีดำหมดครับ
10 บาท
มันมี
หาดป่าตองนี่10 บาทนี่หายากนะ
สตรอเบอรี่ครับ
แบบนี้ก็มีสำเร็จรูป เอามาตัดทั้งบนเลย
อันนี้น่าจะเป็นทุเรียนอ่ะนี่
ช็อกโกแลตชิพครับแต่ว่าอยู่ในถังบางทีทุเรียน
มันรวมๆกันเนาะ
รวมทุเรียนหมดเลยครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
พี่ลูกวัวป่ะ
พี่นุกว่าแบบนี้ได้ไหมเป็นขนมปัง
ครับนี่
ผมเอาแบบนี้ว่ะ สำเร็จรูปเลย เท่าไหร่พี่
10 บาทครับ
รวม50 บาท
ครับมีตอนนี้อันละ15ครับ
โห30 40 50
ว้าว
อร่อยไหมครับพี่เติ้ลรสชาติเป็นไงบ้างพี่
รสชาติ
ครับ
ช็อกโกแลตปนทุเรียน
อันนี้พี่นุกคุงเป็นอะไรครับผม
เป็นขนมปัง
ไม่ค่อยได้ซื้อกินนะหาดป่าตอง10 บาท
ถูกนะถือว่าถูกเพราะว่าที่เนี่ยมันคือเป็นเมืองท่องเที่ยวปกติพี่นุกคุงคิดว่าน่าจะแพงกว่านี้นะ มันก็เป็นขนมปังคล้ายๆแบบที่เขาขายตามรถนะทุกคน อร่อย